เอาละครับทุกท่านครับวันนี้ก็อาจจะมานั่งกันอย่างอบอุ่นนิดหน่อย
ครับ
แต่ของที่เอามาเปิดกันน้อยเหลือเกิน
อืม
เฮ้ยแต่มันหายากแล้วนะเว้ย
ใช่อันนี้คืออะไร
บล็อก 06 ครับผมโลกาอามาเกดอน ก็จริงๆ ถ้าได้ paper rare อันนี้ถือว่าดีมากนะ เพราะว่ายังไม่มีไง พอดีสะสม
อ่า
paper rare
comeback ว่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างพี่อู๋นะครับ
ครับผม
พี่อู๋พี่
คนเดียว
พวกผมซาบซึ้งใจมากกับสิ่งที่พี่มอบให้ผม
ขอบคุณครับ
ผมเป็นแฟนคลับของ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
คุณตั้งแต่อัลบั้มแรกๆอ๋อ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนนั่นอู๋ธนาธร แต่ว่าขอบคุณพี่อู๋นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ไหม
ครับผม คืออะไรวะ
วันนั้นที่พี่อู๋เอากล่องนี้มาให้เราเปิดอะ
เออ
พี่อู๋ถือมาสองกล่อง
เออ
แล้วก็บอกว่าคุณอิ๋วเอาอันไหน พี่อู๋เลือกเลยพี่
อ่า
เขาก็เลือกไปอันหนึ่งแล้วเขาเปิดได้อะไรรู้ไหม
เออ ได้อะไร
ไสยเวทย้อนกลับ <laughs> เสก
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้กล่องที่เขาไม่เลือกเนี่ยเป็นอะไร
นี่คืออนาคตที่พี่อู๋ไม่ได้เลือกพี่ ผมบอกเลย
ไทม์ไลน์ได้ถูกแตกแขนงมาแล้ว
ถ้าเป็น paper rare นี่คือมียิ้มเจื่อน
น่ะถูกต้องก็แน่นอนนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าดูผ่านคอมพิวเตอร์แล้วคอมพิวเตอร์คุณมันกากนะครับ
อ่า
ก็สามารถอัปเกรดนะครับ หรือซื้ออะไรใหม่ได้ที่ Advice นะครับผม เพราะว่า Advice เนี่ยเขามีโค้ด Necross นะครับซื้อปุ๊บนะลากใส่ตะกร้าปุ๊บนะฮะ
ครับผม
ใส่โค้ด
อืม
Necross ก่อนกดชำระเงินก็จะได้ส่วนลดไปเลย ยังไงขอฝาก Advice เอาไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ เพราะที่นี่คือศูนย์รวมไอทีสมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
สุดยอด
แล้วตอนนี้เราแกะเรียบร้อยแล้วได้อะไร เดี๋ยวไปดูกันไอ้นม1 box ก็จะมี 20 ซองนะครับ แล้วก็ใน1
อืม
box เนี่ยก็จะได้เสก1ใบ
ครับผม
ลุ้นนะครับ แต่ใบที่อยากได้ที่สุดก็คือ แบงค์ผู้พิชิต
สาวมงคลจีน
เฮ้ย เอาแบงค์ผู้พิชิตซี
อ่า blank paper นะ
ผมว่ามีคนมีคน turn แล้ว
blank paper
ถ้าถ้าได้เสามงคลจีนผมขออะ
แหละ ถ้าได้เสาจีนอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ
ไม่ให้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 
เออ ไม่ให้ ต่อยกูก่อนก่อนเลยต่อยกูก่อนเลย
ที่หนวกเก่าก็ได้อะหนวกเก่า
ไม่ให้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 สักอัน
เออ
โคตรขี้งกอะ
เดี๋ยว คนมาขอแล้วเขาไม่ให้ แล้วอยู่ดีๆก็มาบอกเขาขี้งก
ขี้งกจริงไง
คือ คือโรงเรียนมึงสอนมายังไงวะ อ่าโอเคครับซองแรกฮะฟรึบไอ้
แย้มดูใบท้ายไหม
ไอ้แมมมอสเนี่ยมันดูเก่งนะ
อ่า
นะต่อเนื่องอวตารใบนี้ไม่สามารถโจมตีได้ แล้วก็ไม่สามารถสวมใส่
อ่า
mod ได้ด้วย
ใช่ เพราะงั้นเราติดขวานเพื่อแก้ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ เพราะใส่ mod ไม่ได้
ใช่
เอาไว้ยืนไหม
ถูกต้อง
แล้ววิธีการใช้งานมันคืออะไรวะ
เอ่อเท่าที่เท่าที่นึกออกนะหนึ่งคือยืนโง่ๆสองคือลงแล้วเอาพีวิวบอยลงมาก๊อปพลัง
ยืนโง่
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยนะ
ๆคือ
ใช้โล่มนุษย์ไว้
โยนโลกมนุษย์ไว้ให้
อืม แล้วก็ปูบอร์ด
อ๋อ
เออ อาจจะพอได้
เรื่อย
อาจจะพอได้
เออโอเค โอเค นะฮะแมมมอสนะครับ แมวเกนไมชะ
อ่า หมาแมว
อันนี้เด็กหมาแมว อัญเชิญอวตารแมวมัทฉะหนึ่งใบจากนรกลงบนอวตารโซนฝ่ายเรา ถ้าในอวตารโซนฝ่ายเรามีอวตารหมาหรือแมวใบอื่น 2 ใบขึ้นไปนำ land Magic Cafe หมาแมวหนึ่งใบจาก deck ขึ้นมือจากนั้นสับ
อ่า
deck
หาของหาของ
อ๋อเป็นตัวขุดตัวขุด
อ่าขุด
คล้ายๆปิ๊ก
ใช่ใช่ใช่ นี่เทระเบิดของเดย์
เท่ระเบิด สวมใส่ได้เฉพาะทหารหรือรอดอเท่านั้น เมื่ออวตารสวมใส่การ์ดใบนี้สั่งโจมตี power บวก 5 จนจบการต่อสู้ จากนั้นทำลายอวตารที่สวมใส่การ์ดใบนี้คือโจมตีเสร็จแล้วสละชีพเพื่อชาติ
แบบ เออสละชีพเท่ไง มันเลยเท่ไงแบบเชี่ยคนนี้แม่งโคตรเท่เลย
อ่าเท่ระเบิด เท่ระเบิดจริงแต่ใส่เอ้ยมันบวกเยอะกว่าไอ้นี่อีกอะความกล้าหาญความกล้าหาญบวกแค่สี่อันนี้บวกห้า
เออ ใช่ ใช่แต่อันนี้บวกทีเดียวนะ แบบ
อ่า
จบ turn ก็หายแล้ว
ตายหาไปเลยนี่ดาบศักดิ์สิทธิ์แกลาติน
ดาบของดี
ก็ของอัศวินนะครับ
ก็มีประโยชน์นะ
มีประโยชน์
สารอาหารแกลาตินนะ
อันนั้นอันนั้นเจลาติน
อ๋อ
อะไรอ่ะ อ่ะ พลังแฝงอ่ะ
อ่า
เฮ้ยพลังแฝงที่คนแนะนำให้ผมใช้
แล้วคุณมีครบยัง
ผมยังไม่เคยมีทั้งใบเลย
จริงป่ะ
อ่ะหนึ่ง
ใช่
อ่ะ งั้นนี่ใบนี้เป็นของคุณ
ใบ
นี่
เอ้ย นี่เขาเรียกว่าแบ่งปัน
นี่มิตรภาพ
เออ
เออ
ใช่
ใช่ป่ะ
โอ้โหมาคิด
เออคนที่เขาแบบนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้
จริง
ย้อนกลับไปหน้าคลิปกูขอตอบ
เออ ดีดีดี
นี่ฮะวัยรุ่น taste ดีพลเอกปะโถโหยเหี้ยเอาจริงนะ
เออพ่อหนุ่ม taste ดีว่ะ
มึงอย่าใส่ใบนี้แบบนี้มาบ่อยๆ ได้ไหม มันเปลืองมากเลย มันเสียเวลาชีวิตกูมากเลย
กู กูพยายามจะเล่นอยู่แต่รอรออีกนิดนึง รอขออีกนิดนึงวันนั้น
ไล่สี่พลังสองใช้กับการ์ดกลับหลังหันยังไม่คุ้มเลยประเทศชาติ
ใช่ ใช่ไม่มี gem ให้ด้วย
แม่งเอ้ยไร้ประโยชน์จริงกนรกในกรง
อ่า
อ่าก็คืออ่า Land Magic Zone นะครับ ผู้ใดก็ตามที่สามารถควบคุมอวตารมากกว่า 3 ใบให้ส่งอวตารที่เกินลงนรกนะครับ ก็คือ maximum จาก 4 เหลือ 3
ใช่ เอาไว้ deck ล็อกบอร์ด
เวทีเพื่อชีวิตใน
ไออีท
Battle Phase ฝ่ายเราอวตารทุกใบในอวตารโซนฝ่ายเรา power บวกหนึ่งอ่ะ
ใส่ใส่กับอีทไหม
ใส่ได้กับทุก deck อะถ้าอยากใส่และ
อืม อยากตีเพิ่มก็ใส่
กองถ่ายฤาษีว้ายขี้เกียจอ่าน
หรือสีเก่งมาก เก่งเกินจนไม่อยากอ่านแล้ว เมื่อกี้พลังสองว่าแย่แล้ว
โอ้โห
สามหนึ่งนี่โอ้โห
เจ็บไม่มี เอาพูดตรงๆทำมาทำไมเหรอทำให้มันเป็นมีมเหรอ
เออมันต้องมีครบๆไง
หรืออะไร เอราหน้าเกล็ดเขียว
ใช่ เด็กหน้านี่ผมขาด น่าจะขาดใบเดียวละ
กองไฟลูกเสือฮะ อวตารที่มีคอสสองหรือน้อยกว่าทุกใบในอวตารโซนฝ่ายเราได้รับสามัคคี เฮ้ย
เผื่อสามัคคีได้
เออ แต่ว่า โอ้โห คอสแพงมาก
ใช่ มันมันเสียตรงคอร์สแพงเนี่ยแต่มี gem ให้นะ
อ่ะ ป้อมยาม
อ่านี่
อันนี้ดี ถ้าเกิดมี construction ใบนี้อยู่ใน construction zone นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถโจมตี life card ได้
อืม
อ่ะก็เปดเปิดอาจจะใส่ แต่ส่วนใหญ่เปดไม่ค่อยใส่
ที่ไม่พอปะ
เออที่ไม่พอใช่แบงค์ผู้พิชิต
และอันนี้มันสีม่วงด้วย เฮ้ ย แววมาแววมา
โอ้ขี้เกียจอ่านเลย โอเค พันผ่านมันไป
UR
พันผ่านมันไป
เออ รอก่อน นี่ไงมันมีควายแบงค์มาแล้วไง
ควายแบงค์ไม่มีเทคอะไรเลย
เออ เดี๋ยวบล็อกหน้าก็จะมีอะไรสักอย่างแบงค์แหละ
เฮ้ยเคว่ะ อัศวินโต๊ะกลมแห่งความหลักแหลม ถามว่าได้ใช้ไหมเฮ้ย
ไม่
ยอดนักบุญ ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาทำล้อบินบรรลือฤทธิ์ป่ะ
จริง น่าจะใช่นะ
ใช่ป่ะ คล้ายๆ
ใช่
น่าจะใช่นะ
นะ
หาย
คล้ายๆนะ
ทรงดูใช่อ่ะ เออ เนี่ยถุงมือสีส้มเนี่ย
อ่า เออ
ใช่ด้วย
จุตินำหมอดน้ำใจที่สวมใส่อยู่กับอวตารใบอื่นทุกใบในสนามมาสวมใส่ที่อวตารใบนี้ ถ้าอวตารใบนี้สวมใส่น้ำใจ 4 ใบ power ตั้งต้นของอวตารใบนี้จะถูกปรับเป็น 10
เอ
โอ้โห
อ แต่มึงใส่หมดสี่ใบเลยนะ
แต่ต้องมีในสนาม 4 ใบเลยนะน้ำใจเนี่ย
อ่าหมดเด็กอ่ะ
อืม
ทำยังไงวะ
ต้องฟาร์มไปเรื่อย
ยากเหมือนกัน
โอ้
โอ้โห
อ่ะหุบเขาสามพลเอก
เฮ้ยมันมีอันหนึงที่มันสามารถหยิบ mod ขึ้นมาได้ด้วยนะ
นี่ของใช้ เมกไอเนี่ยไมโครไง
เฮ้ย นี่เฮือกสุดท้ายนี่ deck เปรตใช้ได้
อ่า
อันนี้ของดี deck เปรตนะครับ ลองไปดูคลิป duel นะฮะ ถ้ำนาคา อวตารที่เป็นนาค อวตารนาคที่เป็นสัตว์วิเศษ power บวกหนึ่ง
ใช่ เป็นแลนหน้าบวกพลังเฉยๆ
เย่ เดชแดก
แต่มันบวกตลอดนะ
ใช่
ของดี
พระอิศวรปลอมเลือกอวตารหนึ่งใบ power ลบสองจนจบ turn ก็ความสามารถก็กากๆดี
เนี่ยปลอมไงของปลอมใช่ไหม
อ่ากัปตันเจ็ดสี กัปตันเจ็ดสีนี่ใช้กับขวานเจ็ดสีได้ไหมวะ
ได้ดิ ได้ดิ มันมัน อันนี้มันได้ทุกสีป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ เอฟเฟกต์มันเลือกตามสีนี่ไง จุติเลือกแสดงผลหนึ่งอย่างตามสีของอวตารที่เราควบคุมอยู่บนสวรรค์ไอสนาม ถ้าเป็นสีแดงจะ power จะบวกสอง สีฟ้าจะจั่วจาก deck หนึ่งใบ สีม่วงจะธรณีสูบหนึ่งใบหลังจากนั้นนำการ์ดหนึ่งใบจากนรกกลับเข้าใต้ deck สีเขียวอวตารใบนี้จะไม่ถูกทำลายจนจบ turn
เออวาคิรี่น่าใส่ไหมกัปตันเจ็ดสี ดูแม่งอ่าครอบจักรวาลดี
นี่ไงโคลัมบัสไงโคลัมบัสโคลัมบัสใส่โคลัมบัส
แต่ดูใช้ยาก แต่มันให้เลือกอย่างเดียวอยู่ดี
เอาเหรอเออ
เออมันให้เลือกอย่างเดียวอยู่ดี
เผื่อแบบช่วงนั้นอยากใส่อะไรก็ใส่
อ่ะ ช่างมาแล้ว
นี่
อันนี้อาจจะเอาไว้ใส่กับบางระจัน
อ่า เอาไปสร้าง construct ได้
ใช่ เพราะว่าบางระจันเนี่ยพอพอบางระจันถูกทำลายใช่ไหม
อืม
ชาวบ้านบางระจันก็จะตายห่ากันหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นใบนี้อาจจะจำเป็นสำหรับ deck บางระจัน
อ่า อาจจะช่วยคุณได้เยอะ
ไม่งั้นคุณอาจจะไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ถุย
โอ้
ธาตุไฟแตก ส่งอวตารบนอวตารโซนฝ่ายเราลงนรก
อันนี้เหมือน
ทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้ง จากนั้นแสดงผลตามผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าออกคู่ทำลายฝ่ายตรงข้ามสองใบ ถ้าออกคี่ทำลายฝ่ายเราหนึ่งใบหุ้ยอันนี้แรงนะเนี่ย
นี่บอกเลยว่าผมกำลังทำ deck พันนี้อยู่ deck โจโนจิ
เชี่ยมันแรงมากนะทำลายเขาได้ทั้งสองใบ
แรง
เสี่ยงดวงอะนะ
แรง เออ
ใช่
มันมันมัน
จะเสี่ยงดวงทั้ง deck เลย
เออ แต่มันมันก็โอเคนะมันดูน่าแบบ
เออแต่มันตลกดีนะ
ใช่ มันตลก มันตลก
มันคาดเดายากนะ การที่แบบใช้ดวงในการเล่นอะทำให้ศัตรูก็วางแผนไม่ได้
ใช่ ใช่เราเองก็วางแผนไม่ได้
ใช่ แล้วใบสุดท้ายครับเป็น magic ประตูวาฮาลา
ประตูวาล่านี่ไง
อันนี้ให้พี่อาร์ตเลย
เขาเขามีเป็นล้านใบแล้วนะฮะ
ล้นแล้ว
เอาไว้เล่นกับ deck วาฮาลานะครับธรณีสูบสองใบ เลือกเทพธิดาแห่งวาฮาลาหนึ่งใบใจนรกเรากลับขึ้นมือ
ใช่ เอาไว้ขุดซีกรุน
อ่า
ได้ดี ถ้าไม่มีก็เล่นเล่นช้าหน่อยเพราะว่ามันโมได้
ซองต่อไปโพเอกปักเป้าดีมาก ไม่ไม่เปลือง airtime คลิปกู อ่าเอราหน้าเกตเขียว นรกในกรง เพื่อชีวิตและ
และ
อวตาร
SR ไป
อ้าว
เอ้าทำไมมันกลับด้านอ่ะ
ทำไมมันกลับด้านวะ
เออ
น้องมี่สามจุดศูนย์ไอ้นี่ใบแรกกูเลยนะ
เออ จริงเหรอมึงไม่เคยมีเหรอ
สองจุดศูนย์ป่ะ
เออ
แล้วหนึ่งจุดศูนย์ป่ะ
พี่โดหนึ่งพี่โดสองจุดศูนย์
พี่โดสองจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ไม่มี
แล้วหนึ่งคืออะไร
ยังไม่มี รออนาคต
เออหนึ่งจุดศูนย์คือตัวอะไรวะ
ยังไม่มียังไม่เห็น
โดบิตะปะ
มันต้องเป็นหุ่นยนต์ดิ
เออ นั่นเด็มันมีโดเรมอนกับโดเรมี่แล้วไง
ใช่ ก็ใบต่อไปก็นั่นแหละเดอะโดเรมอนเจ็ดตัว
แหมอุตส่าห์เป็น SR
ไม่เป็นไม่เป็นใบธรรมดา
อ๋อ
ใบแลใบแล
เป็นโดเรมอนสีดำไง ชาโดคล้ายๆโซนิกอะ
โปโตโดเรมอนเหรอ
เออ นี่เค
อ่
ยอดนักบุญอีกแล้ว กองไฟลูกเสืออีกแล้ว ป้อมยามอีกแล้วและ เป็น
เวทอ่ะ
เฮ้ย
เป็นเวทเป็นเวท
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เวท UR เวท UR เวท UR
เหรอ
You are champion
ฮิส
คาเฟ่หมาแม
โอ้
เฮ้
วเอ้ยเอาว่าเอาว่า
ย ใบธรรมดา
เอาว่าสวยสวยสวยใช่ใช่
แต่แต่มีราคา
ยิ้ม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 
ใช่
ประมาณร้อยสิบสองร้อย
โอ้ย อย่าเรียกว่ามีราคาถ้างั้นอะ
มีมีมีถือว่ามี
มี
โอเค
ร้อยสิบก็โอเค
พระอิศวรปลอม กัปตันเจ็ดสี หุบเขาสามพลเอก เฮือกสุดท้ายและ
และอวตารอุ้ย
เฮ้ยทำไมมันกลับอ่ะ
ก็ทำไมกลับหัวอ่ะ
อ่ะชาพยานาคเกตรุ้งนะครับ
อืมอันนี้ใบตีไลท์
อัตโนมัติ ถ้าอวตารใบนี้มี power เท่ากับ 7 หรือมากกว่าในช่วงเริ่มต้น Battle Phase จะได้รับความสามารถดังต่อไปนี้จนจบ turn
อืม
เมื่ออวตารใบนี้โจมตี life card สำเร็จจะทำความเสียหายต่อ life card 2ใบเชี่ยตีหนึ่งเปิด
ใช่
2
ใช่ แต่ว่ามันต้องทำให้พลังเจ็ดนะ ซึ่งตอนนี้พลังเจ็ดง่ายสุดคือต้องเอา Only One มาตี Only One มันจะทำให้เวลาตีออกไปอ่ะ หน้าทุกตัวจะเป็นพลังเจ็ดเท่ากัน
เออแปะชาบูเลย
เหรอ
ใช่
แปะชาบูแปะ
เออ ไปอาจจะต้องแปะชาบ
แต่ชาบูก็ไม่ถึง
ู
แปะ
แต่ชาบู
ดาบูสาม
ผีไง
เป็นหก
เอง
ก็ผีไง
เออ ใส่นี่ไง land land มันอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเออมันมันจะต้องเสริมอย่างนั้นอะไปเรื่อย
อ๋อเออ
คุยถ้างั้นเล่น
โหแต่แต่ชาบูมันตีได้ turn เว้น turn
ๆใช่
แล้วหน้าผีก็เล่นได้ดิอย่างเงี้ย
ก็จะนั่งมา นั่งผีเล่นเล่นได้ นั่งผีเล่นได้เอ้ย
ความกล้าได้ไหม
ไม่น่าได้เพราะมันสิงมันสิงอะไรได้
ก็ตีแล้วตายเลยไง
มันสิ่งได้หมดเลย
ความกล้าได้แต่มันตายไง
ก็ก็นั่นแหละก็แบบ
ใช่ก็สละไป
life point เลยไงสองอ่ะ
ก็ได้ใส่
เออมันก็โหดนะ
ไอ้ห้อยคองูใส่ลูกแก้วแล้วก็ land ได้
เฮ้ยผมว่า หน้าผีน่าสนใจนะ
เออ ต้องลอง
ก็อาจจะอาจจะ เนี่ยมีโครงหน้าทิ้งไว้แต่ว่ายังไม่ได้เล่น
อ่ะ อันนี้ซอง
มีโครงไก่ไหม
ต่อไปอะไร
มีโครงปลาแล้วกัน
เฮ้ย อันนี้บึงทมิฬต้องใช้
อ่า
คุณ Blue Lobster ในของดีนะครับ เมื่ออวตารใบนี้ถูกนำขึ้นมือจาก deck ในช่วง Draw Phase และใน Land Magic Zone มีการ์ดบึงทมิฬ หรือถูกนำขึ้นมือด้วยความสามารถของบึงทมิฬ แสดงการ์ดใบนี้ให้ฝ่ายตรงข้ามดูและอัญเชิญลงบนอวตารโซนฝ่ายเรา เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญด้วยความสามารถของการ์ดใบนี้ สามารถทำลายอวตารหนึ่งใบบนสนามฝ่ายตรงข้ามอะ
ใช่
เทคมันยาวมาก
อืม
มันดูเข้าใจยากอะสมมติสมมติสมมติ สมมุติว่ามีบึงทมิฬ
อืม
อะสมมุติว่าอันนี้เป็นบึงทมิฬแล้วกัน
อ่า
อะบึงทมิฬบึงทมิฬวางอยู่นี้
อ่า
แล้วสมมุติว่าเรามีอวตารหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้
อ่า
ความสามารถของบึงทมิฬเนี่ยมันสามารถทำให้เรา tap นอน
อ่า
อ่าแล้วเพื่อจั่วการ์ดได้
อ่า
และถ้าจั่วขึ้นมาเป็นคุณ Blue Lobster ตัวนี้
เราก็แค่โชว์ให้เขาดู
โชว์ให้เขาดูว่าแบบเฮ้ยกูได้ Blue Lobster อ่าแล้วก็สามารถทำลายอวตารบนสนามฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบ
อ่า อ่า แล้วมันก็ลงมาเลยด้วยนะ
แล้วก็ลงมาในสนามเลย
ใช่ เพื่อเอาไว้แท็บนอนต่ออะไรก็แล้วแต่เลย
ใช่คือแม่งโหดมากไอตัวเนี้ย
ใช่เก่งมาก เก่งมาก
ดึงบึงทมิฬต้องมีบิลโลปลาแกะ
เนี่ยปลาเหมือนกัน
อ่าอวตารใบนี้นับเป็นลิงด้วย อะไรครับเนี่ย
อืม
ช่างมาแล้วธาตุไฟแตก
และ
ซึม
เฮ้
เฮ้ยวิรุณหน้าเกล็ด
ย
ผมว่าเด็กหน้ากว่าเนี่ย
ทอง ถ้าอวตารใบนี้มี power เท่ากับ 7 หรือมากกว่าในช่วงเริ่ม Battle Phase จะได้รับความสามารถดังต่อไปนี้จนจบ turn เมื่ออวตารใบนี้โจมตี life card ความสามารถของ life card ที่ถูกปิดจากการโจมตีของการ์ดใบนี้ เอ้ย ที่ถูกเปิดความสามารถของ life card ที่ถูกเปิดจากการโจมตีของการ์ดใบนี้จะไม่ทำงานก็คือหงายฟรี
ใช่เป็นใบตีหงายฟรี
โอ้โหโคตรโหดเลย
โดนตีปุ๊บหงายฟรีปั๊บ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเป็น UR เอ้ยเป็น SR
จะไปมาเด็กหน้านี่ยังโหดนะ
SR deck deck นาคตอนเนี้ย มันดูองค์ประกอบดีนะ แต่ว่ามันพึ่ง Only One กับการบวกพลังเยอะ
ใช่ เพราะถ้าไม่มี Only One ขึ้นมาก็เหนื่อย
ใช่ มันต้องบวกหลายซ้อน
อืม อะ อันนี้บอลบอลผู้รักวิตามิน
เขาเรียนล้อเลียนบอลเชิญยิ้ม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฮิฟฟิตัส เทพโอลิมปัสแห่งการสร้างนะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็น cost เพื่อสร้าง construct การ์ดใบนี้ถือว่ามี gem ห้า
อ่า ลง construct ใหญ่ได้เลย
ถูก เสียงเรียกแห่งวัลฮลา อันนี้เป็น ulti นะครับ ใช้ได้เมื่ออยู่ในสถานะสาหัสเท่านั้น เมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีธรณีสูบ 5 ใบนะครับ ยกเลิกการโจมตีนั้น และอัญเชิญเทพธิดาแห่งวาฮลาที่สูงสุด 4 ใบจากนรกเราลงบนอวตารโซนฝ่ายเรา ถ้าการ์ดใบนี้ถูกธรณีสูบด้วยการ์ดอวตารเทพสีม่วง หรือ magic card นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ
อืม ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเอาจริงๆ
เออ
เพราะว่าเขาก็จะกัก life
มันใช้สุดท้ายเลยฮะ
ใช่ เขาจะกัก life กันไว้ แต่ใช้เป็น gem เอา
อ่านี้เฮือกสุดท้ายครับของดี
เฮ้ย สภาแบงค์เอา
เฮ้ย สภาแบงค์
เฮ้ยผมเห็นตอนนี้เขาหากันนะ
ว่า
เขาห่างให้ฟากกันตอนเนี้ย
จริง
อวตารแบงค์ทุกใบบนมือ cost ลบหนึ่ง gem ของอวตารแบงค์ทุกใบบนมือจะกลายเป็น gem ไร้สีอะเรียกว่าลงแบงค์ได้อย่างไร้พรมแดน
เฮ้ยผมก็มีใบหนึ่งนะ
ถูกต้อง
ถ้าใครอยากได้อะ
สภาแบงค์
เออสภาแบงค์ผม
อืม
ว่าเก็บไว้ก่อน เพราะว่าอาจ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้เก็บไว้
จะเดี๋ยวก็หด
เดี๋ยวเราค่อยรวบรวมเวลาเล่น
อืม
deck แบงค์
ใช่ ผมมีสภาแบงค์เซก
มีแบงค์เล็กไหม
อุ้ย
โคตรเศร้าเลย
ภาษาจี
สภาแบงค์เสก
แต่ผมว่าอาจจะแพงนะใน
ในอนาคต
ถ้ามันครบอะถ้ามันครบแล้วอะ
อ่า เมื่อไหร่ มันเป็นเอ็กโซเดียเหรอ
เฮ้ย
บล็อกสิบ
เหมือนเห็นเสกว่ะ
ใช่ป่ะ
เสกเหรอเสกเหรอเสกเหรอ
ไม่รู้แล้วนี่อันนี้โอรุนนะฮะ
อ่า
อ่าโดนสูบปุ๊บ ขึ้นมือ
ขึ้นมือ
ง่ายๆอะงี่เง่างองแงนี่ของดีที่ใครก็ต้องมีนะครับ เพราะว่าเธอละครั้งเลือกปฏิบัตินะครับ เส้นไหว้ตัวมันเพื่อจั่วการ์ดสองใบ หรือว่าได้รับเตะไข่พอเตะไข่เสร็จปุ๊บจบ
อืม
turn ตาย
ใช่
อ่าของดีของดี เอาไว้แบบเล่นได้หลากหลายได้ทั้งจั่วได้ทั้งปิดเกม
เอาไว้ปิดเกมได้จั่วก็ได้
ช่างมาแล้วธาตุไฟแตกและ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โหไม่ใช่
โอ้ทำไมมันหัวทิ่มหัวตำวะ
จอยว่ะ
จอยมนุษย์ดาว R18 ครับผมอะอย่าเพิ่งไม่อ่านเลย ยังไม่เก่งตอนนี้
อ่า ใช่ จริงจริงจอยเป็น key ของ R18 เหมือนกันนะ เพราะมันเอาตัวที่ขโมยมาขึ้นแบงค์หน้า
อ่า
เอาไปเล่นได้ turn หนึ่ง
เอาไว้เอาไว้ยันเอาไว้ยัน
ใช่ใช่
อ่าแล้วสมมุติว่าเราเล่นกันหน่วงได้ไหม แบบไม่ต้องมีเมกาพลาซ่า
ไม่ได้เพราะมันเอาเอาตัวที่ชื่อว่าค่ารับใช้มนุษย์ดาว 18
อ๋อ
ขึ้นมา
โอเค
ซึ่งการที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นมนุษย์ดาว R18 อ่ะ ก็จะต้องเอาไอ้สวินนี่ตี
อ๋อ
ตีแล้วขโมยมาแล้วจอยเป็นคนดึงไปใช้
โอเค
เออ ก็ต้องเอาไปผสมก่อน
ยุ่งยากนิดหน่อยกับไอ้แก๊งดาว R18
ใช่ใช่ ใช่ ผมเคยเล่นสวินนี่หน่วงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็โละดีกว่า
อ่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงของ Super Air นะครับพีเจียน3,000นะฮะ <laughs> เลือกอวตารเครื่องบินซูเปอร์แอร์หนึ่งใบบนอวตารโซนฝ่ายเรานำการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้อวตารใบนั้น อวตารที่ถูกสวมใส่การ์ดใบนี้จะรับความสามารถโล่มนุษย์และ power บวกหนึ่งอ่าเป็นได้ทั้ง
อ่า
gem เป็นได้ทั้ง mod นะครับ
ใช่ครับ ของดี
เสนาธิการอาณาจักรของแพง อันนี้ข้ามๆไป สงสารพระเจ้านิโคลายจังเลย
เออ เมื่อไหร่จะกลับมาเก่ง
เสียงเรียกแห่งวาฮาลาอีกแล้ว ลูกแก้วนาคาอะก็เป็นสวมใส่โดยเฉพาะนาคนะฮะ
ใช่เนี่ยบวกสองเลยนะ
บวกสองพาว เฮ้ยเสก
มาว่ะ เฮ้ย สีมันดูอันตรายอยู่เหมือนกันมึง
มันมันดูสภาแบงค์ยังไงไม่รู้มึง
เฮ้ย สีอาจจะเป็นแบงค์ผู้พิชิต ที่เป็นเสกเฉยๆ
เฮ้ย
ไม่ใช่มั้ง
หรือเปล่า
หรือเป็นพี่หน่วง
ไปดูกันเลยสามสองฟึบ โอ้
รีวิวแมนเองจ้า
เอาตรงนะ
โอ
อ่ะ
ของพี่อู๋ดีกว่า
้
ฮะ
ของพี่อู๋ดีกว่าตัวเนี้ย
อืมอ่ะก็เอ้ยแต่อันนี้ใช้ได้นะอันนี้ได้ใช้นะ
เฮ้ยสวยนะ เฮ้ยสวย
อันนี้ได้ใช้นะ อันนี้ได้ใช้นะ
อะ คุณคนดีนะ
เออ
คุณคนดี
อันนี้ใบได้ใช้นะได้ใช้นะ
อวตารใบนี้สามารถสวมใส่ mod ได้โดยไม่สนเงื่อนไขการสวมใส่ที่ระบุไว้ใน text box ของ Modification Magic ใบนั้นๆเชี่ย แสดงว่ามึงใส่ดาว Excalibur ได้นะเนี่ย
ใส่ดาบอาร์ ใช่เขาถือดาบเอ็กคาลิเบอร์ได้นะเว้ย
แต่ Excalibur อะมันไม่สามารถกลับมาได้นะ
ใช่
เพราะว่ามันเอามาติดได้แค่อาร์เธอร์ไงแต่ถามว่าติดได้ไหมติดได้
เออ ติดได้ติดได้
เอาไปวนอย่างอื่นเนี่ยไปใส่อย่างอื่น
ติดได้ติดได้แล้วมันก็บวกพลังสองไง
ก็แค่นั้นเอง
ก็กันเอาออกได้ปะ
ใช่
มันก็น่าจะมี mod อย่างอื่นที่ติดดีกว่านี้ป่ะ
ก็กันเอาออก
แต่มันอาจจะเก่งในสักวันหนึ่งก็ได้นะ
วันที่มี mod แรงๆ
มันเป็นโอลี่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นแค่โดนใจ โดนใจฉันฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบ๊วน่ารักจังเลย
นี่ไงมึงก็เอาไปถือดาบเอ็กคาลิเบอร์ข้างหนึ่งถือดาบดำข้างหนึ่งมึงก็ได้แบบพลังบวกห้าแล้วนะ
คนยุคแปดศูนย์
โอเค
อันนี้คือหมดสิทธิ์ลุ้นแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้คือเศร้าแล้ว
เหลือลุ้นแค่
แต่ว่าอาจจะมีนะ
UR ใบหนึ่ง UR ใบหนึ่ง
ลุ้นเสา
เออมัน
เออเสา
เออ
อาจจะโผล่มา
มงคงทรงจริง
เสามงคล
ไปะงี่เง่างองแง ลูกแก้วนาคา เทระเบิด อะ สกาว
ไปเลยนี่ไป
ถ้าการ์ดใบนี้ถูกธรณีสูบด้วยอวตารเทพสีม่วง หรือ magic card อัญเชิญเทพธิดาแห่งวาฮาลา cost สี่หรือต่ำกว่า และไม่ได้ชื่อมัน
อืม
หนึ่งใบในนรกลงบนอวตารโซนฝ่ายเรา ก็ดูไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์
ไม่ค่อยส่วน
เพราะว่าแม่งเรียกตัวเล็ก ๆ มาเท่านั้นเอง
ใช่มันจะเป็นโอรุนกับบรุนฮิลสองตัวได้แค่นี้
เออถ้ามันไม่ใช่ซีกุลมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ตัวตีอะ
ใช่ แต่ก็ใส่ไว้เผื่อแบบเติมบอร์ดอะไรเงี้ยเวลาขาดขาด
โอเค อะ พีเจียนสามพันเสนาธิการของแพง ดาบศักดิ์สิทธิ์แกลาตินธาตุไฟแตกและ
เวท
แผนลับของเหล่าพลเอก
นี่ไง นี่ของดีอันเนี้ยของดีเชื่อกู
แม่งเอ้ยไร้ประโยชน์จนนาทีสุดท้าย
เฮ้ย ของดี มึงอะไม่เชื่อมั่นในพลเอกไง
โอเค กูเชื่อมั่นในแมมมอสนี่ยังมีประโยชน์สักกว่า ต่อให้ตีไม่ได้แม่งยังมีประโยชน์
ยังยืนคำได้นะ
เออ แมวเกนไมชะ เสียงเรียกแห่งวาฮัลลา ลูกแก้วนาคา และ
เอ้ยสาวมา
เออทรงญี่ปุ่นทรง
สาวมงคล
แล้ว
ญี่ปุ่นทรงญี่ปุ่น
ทรงญี่ปุ่น
อันนี้เกลื่อนนี่เกลื่อนตลาด
เพียบ
อ๋อ อยากได้จีน
ทรงจีนทรง
ต้องทรง
ฮะ
จีน
จีน
เออ
เหมือนเขาจะผลิต
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ขอทรงจีนสักใบได้ไหมให้มันชื่นใจ
เออใช่ ขอเห็นหน่อย
พลเอกปะโท
เห็นตั้งใจเห็นหน่อย
เทระเบิดกาลตินและ
เอออวตารว่ะ นี่ไงนายช่าง
จ่านุ้ยทหารช่าง สอดแนมห้าใบเลือก construct หนึ่งใบจากที่สอดแนมและนำขึ้นมือ อ๋อเอาไว้เอาไว้ขุดไอ้นี่ ขุดสีเหลือง
หาคอนซักใช่
อ่า
อันนี้เหมือนพี่นุ้ยปะพี่นุ้ยเชิญยิ้มปะ
ไม่เหมือน
อืม นี่ไงแล้วก็เอามาหานี่ไงหุบเขาสามพลเอกเห็นไหม
เหมือน โอ้ย
นี่เขาเล่นด้วยกันในอิ๋ว
กูท้อจริงๆ
ทหารก็ต้องหาทหารก็ต้องช่วยหรือช่วยเหลือกันเนี่ย
โอเค เคอัศวินโต๊ะกลม ยอดนักบุญ เฮือกสุดท้าย
เฮือกสุดท้าย
ช่างมาแล้วและ เฮ้ย
เวทว่ะ
สาวเปล่าสาวมันอะไร
อ่ะความยิ้มแย้ม
เสาเป็น
สาวมัน
เลย
อวตารเสาอวตาร
อวตาร โหถุยชีวิต
นี่ไงคำสั่งของพระอิศวร
คำสั่งของพระอิศวร ตอนนี้
เงียบเลยตอนนี้
เหลือสองซองสุดท้าย
หมดแล้วเหรอเฮ้ยมันเหลือสองซองเองเห
โอ้
พี่โหน่งก็ไม่ออกอะเนี่ย
รอ
เงียบสุดๆ เออ พี่หน่วงก็ไม่มีว่ะรัน พระอิศวรปลอม กับตันเจ็ดสีธาตุไฟแตก เสียงเรียกแห่งบาฮาลาและ
เฮ้ยอวตาร
พี่หน่วงไป
เฮ้
เฮ้ยยังถือว่าได้ใบใช้
ยถือโอเค ถูกต้องถูก
อ่า
ถือว่าบล็อกนี้กำลังกำไรอยู่
ต้อง
เป็นเกียรติเป็นสี
เฮ้ย
กำไรไหม
ก็ไม่กำไร
เอาอย่างน้อยก็ครึ่งครึ่งครึ่งบล็อกแล้ว
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ ครึ่งบล็อกแล้ว
หมดแล้วเหรออ๋อ
เออ
ซองสุดท้าย
เฮ้ย เหลือสามซองสามซอง เหลืออีกสองซอง
โอเค
แต่ถ้าเสี่ยวเสี่ยวอะไร ถ้าเต่าจีนออกคือแจ่มเลย
อ่า อันนี้คือคุณบูล็อบสเตอร์ บิลโลปลาแกะ เฮือกสุดท้าย เฮือกสุดท้ายได้เยอะมาก ช่างมาแล้วและ เว้ยอีกแล้ว
เวทเวท
จิตมุ่งมั่นของพระนารายณ์
นี่ไง อ่ะเหลือคำสั่งของพระพรหมละ
เฮ้อ
อยู่ไหมเนี่ยซองสุดท้ายเนี่ย
นั่นเดบอลผู้รักวิตามิน ฮิฟิตัสเทพโอลิมปัสธาตุไฟแตก เสียงเรียกแห่งวาฮาลาและ
เอ้ยอวตารเว้ย
สามมงคลไป โอ้โห
นี่ไงเลอติ๊กเลอติ๊ก
เลอติก
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เด็กไม่ชอบแดคูล่าอ่าเมื่อการ์ดใบนี้ทำลายอวตารฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้ อวตารที่ถูกทำลายจะถูกส่งกลับเข้า deck แทนการส่งลงนรก
อืม
อ่านะครับ
กันการพวกวนพวกขุดอะไรเงี้ยได้
อืม
เออ กันพวกวาลาได้นะ
อืม รออีกนิดนึง เดี๋ยวผมจัด deck ไอ้นัทกับเลอติ๊กมาให้เล่นมาเล่นให้ให้ดู
อ่า ก็ถือว่าวันนี้ก็พอได้ยิ้มนะฮะเสก
อ่าได้จ่ามะนาวมาก็ยังดี
อ่าที่เสกได้มาก็คือรีวิวแมนนะครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือจ่ามะนาว
ครับผม อ่า
อ่า เป็นจ่ามะนาวแขนเหล็ก แล้วก็เป็นใบนี้นะครับที่ได้ใช้หน่อยนะฮะก็คือพลังแฝงนะครับผมอย่างเราก็ได้แบ่งให้ป๊อปได้เล่น
ถูกต้อง
ได้พอยิ้มยิ้ม
อ่า เออ
โอเค อ่ะ วันนี้ไปแค่นี้แหละครับ
เงาเงาเหรอ
ครับ ปิดเลย จบคลิปเลย เปลืองฟิล์ม